เคยคิดไหมครับว่าชีวิตเราเปรียบเสมือนเส้นเชือกเพียงเส้นเดียวที่ขึงตึงจากอดีตสู่อนาคต สามัญสำนึกบอกเราเสมอว่าเราทุกคนมีอดีตเพียงชุดเดียวที่แก้ไขไม่ได้ มีปัจจุบันเดียวที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า และมีอนาคตเดียวที่รอเราอยู่ปลายทาง นี่คือมุมมองที่เราคุ้นเคยและเชื่อมั่นตลอดชีวิตว่า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ลองจินตนาการถึงเมื่อเช้านี้ดูสิครับ วินาทีที่คุณตัดสินใจหยิบกาแฟขึ้นมาดื่ม แทนที่จะเป็นชา หรือวินาทีที่คุณตัดสินใจเลี้ยวซ้ายที่หัวมุมถนนแทนที่จะเลี้ยวขวา ในวินาทีนั้นเราเชื่อสนิทใจว่าทางเลือกที่เราไม่ได้เลือกได้สูญสลายไปแล้วตลอดกาล ตัวคุณที่ดื่มชา หรือตัวคุณที่เลี้ยวขวากลายเป็นเพียงจินตนาการที่ว่างเปล่า เป็นเพียงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นแต่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกว่าความมั่นใจเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา สิ่งที่สามัญสำนึกบอกเราอาจใช้ไม่ได้เลยกับความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกลงไป พอเมื่อเราดำดิ่งลงสู่ระดับที่เล็กที่สุดของเอกภพ ในอาณาจักรของฟิสิกส์ควอนตัม กฎเกณฑ์แห่งความเรียบง่ายนี้จะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ที่นั่นไม่มีคำว่าไม่ได้เลือก ที่นั่นสิ่งที่คุณทิ้งไปอาจกำลังมีชีวิตและลมหายใจอยู่อย่างสมบูรณ์แบบในอีกมิติหนึ่ง วันนี้เราจะมาไขความลับที่น่าตื่นตะลึงที่สุดของจักรวาลกันครับ ว่าความจริงที่เราเห็นอยู่นี้อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของความจริงทั้งหมด ที่กำลังแตกกิ่งก้านสาขาออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยินดีต้อนรับสู่โลกของควอนตัมครับ ที่ซึ่งกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่คุณรู้จักไม่มีผลบังคับใช้ ในโลกปกติถ้าคุณโยนเหรียญมันย่อมออกหัวหรือไม่ก็ก้อยใช่ไหมครับ แต่ในระดับอะตอมเหรียญนั้นสามารถออกทั้งหัวและก้อยได้ในเวลาเดียวกัน เราเรียกสภาวะที่แปลกประหลาดนี้ว่า superposition เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด เราต้องย้อนไปดูการทดลองทางความคิดที่โด่งดังและชวนปวดหัวที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นั่นคือ แมวของชโรดิงเจอร์ ลองจินตนาการว่าเราขังแมวไว้ในกล่องทึบ พร้อมกลไกกำหนดชะตาที่มีโอกาสทำงาน ห้าสิบ ห้าสิบ หากกลไกทำงานแมวจะไม่รอด ถ้าไม่แมวก็จะรอด ประเด็นที่น่าทึ่งคือตามหลักควอนตัมตราบใดที่เรายังไม่เปิดกล่องออกมาดู สถานะของแมวจะไม่ใช่แค่รอดหรือไม่รอดอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันคือสภาวะที่แมวตัวนั้นมีชีวิตและไม่มีชีวิตในเวลาเดียวกัน นี่คือความจริงที่ขัดแย้งกับสามัญสำนึกอย่างรุนแรงครับ แต่แล้วเมื่อคุณเอื้อมมือไปเปิดฝากล่อง ทันทีที่คุณมองเห็นแมว ความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างที่เคยซ้อนทับกัน จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการยุบตัว เหลือเพียงความจริงเดียวเท่านั้น คือคุณเห็นแมวรอดหรือไม่ก็เห็นแมวไม่รอดอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่นักฟิสิกส์เรียกว่าปัญหาของการวัดค่า คำถามใหญ่ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์นอนไม่หลับมาเกือบร้อยปีคือ ทำไม ทำไมแค่การที่เราเข้าไปดูถึงมีอำนาจในการบังคับให้จักรวาลต้องเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง แล้วอีกความเป็นไปได้ที่ไม่ได้ถูกเลือกล่ะ มันหายไปไหน มันสลายไปเฉยๆ หรือไม่เคยมีอยู่จริง หรือจักรวาลแค่เล่นตลกกับเรา แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกว่าธรรมชาติไม่เคยเลือกเลยสักครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความจริงไม่ได้ยุบตัวลงเลย แต่ความเป็นไปได้ที่แมวรอดและแมวไม่รอดยังคงดำเนินต่อไปทั้งคู่เพียงแต่เรามองไม่เห็นมัน คำตอบของคำถามนี้ถูกเสนอขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนักศึกษารายหนึ่งชื่อ ฮิว เอเวอเรสต์ที่ สาม ในตอนนั้นไอเดียของเขาฟังดูหลุดโลกจนวงการวิทยาศาสตร์เมินหน้าหนี แต่ทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่ทรงพลังที่สุดในการอธิบายความเป็นจริง เอเวอเรสต์เสนอสิ่งที่เรียบง่ายแต่น่าขนลุกว่า การยุบตัวของคลื่นไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขาบอกว่าจักรวาลไม่เคยเลือกข้างครับ จักรวาลไม่เคยโยนเหรียญเสี่ยงทายเพื่อตัดสินชะตาของแมวตัวนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือ จักรวาลทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือการแตกตัว ลองจินตนาการตามนะครับ วินาทีที่คุณเอื้อมมือไปเปิดกล่องดูแมวของชโรดิงเจอร์ ณ เสี้ยววินาทีนั้น จักรวาลทั้งใบได้ทำการคัดลอกตัวเอง และแยกออกเป็นสองจักรวาลใหม่ที่สมบูรณ์แบบในทันที ในจักรวาล A คุณเปิดกล่อง และคุณเห็นแมวยังมีชีวิตร้องเหมียวเหมียวทักทายคุณ ในขณะเดียวกันในจักรวาล B คุณคนเดิมในเวลาเดียวกันเปิดกล่องใบเดียวกัน แต่สิ่งที่คุณเห็นคือร่างของแมวที่ไร้ลมหายใจ ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ คุณทั้งสองคนมีตัวตนอยู่จริงทั้งคู่ คุณในจักรวาล A ก็รู้สึกว่าเป็นตัวจริง มีความทรงจำครบถ้วน และเสียใจหรือดีใจกับผลลัพธ์ที่เห็น ส่วนคุณในจักรวาล B ก็รู้สึกว่าเป็นตัวจริงเช่นกัน ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่อไปในเส้นทางของตัวเอง โดยที่ไม่มีทางรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกฝ่ายเลย เหมือนกับรถไฟสองขบวนที่วิ่งออกจากชานชาลาเดียวกัน แล้วแยกไปคนละรางตลอดกาล และนี่คือกำเนิดของทฤษฎี ManyWorlds Interpretation หรือทฤษฎีโลกหลายใบ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับแมวในกล่องนะครับ มันเกิดขึ้นกับทุกสิ่งในระดับควอนตัม ทุกครั้งที่อิเล็กตรอนตัวเล็กจิ๋วต้องเลือกจะหมุนซ้ายหรือขวา จักรวาลจะแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเสมอ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณไม่ได้เป็นเส้นตรงเส้นเดียวอย่างที่คุณเข้าใจมาตลอด แต่มันคือต้นไม้แห่งความเป็นไปได้ขนาดมหึมา วินาทีที่คุณตัดสินใจกดเข้ามาดูคลิปนี้ มีจักรวาลหนึ่งเกิดขึ้นที่คุณกดดูและอีกจักรวาลหนึ่งแยกออกไป ที่ซึ่งคุณตัดสินใจเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเฉยๆ วินาทีที่คุณตัดสินใจเลือกเรียนสายวิทย์ ก็มีอีกจักรวาลหนึ่งแตกออกไปที่ซึ่งคุณเลือกเรียนศิลปะ ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจ และทุกปฏิสัมพันธ์ระดับโมเลกุลในร่างกายคุณกำลังสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมานับล้านล้านใบในทุกเสี้ยววินาทีที่คุณหายใจ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ครับ แต่มันคือคณิตศาสตร์ที่บอกว่า สิ่งใดก็ตามที่สามารถเกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ในสักที่หนึ่งบนต้นไม้แห่งพหุจักรวาลต้นนี้ และนั่นนำมาซึ่งคำถามที่ชวนให้จิตใจสั่นคลอนที่สุด ถ้ามีตัวคุณอีกคนที่มีชีวิตแตกต่างจากนี้อย่างสิ้นเชิง พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ และพวกเขามีความสุขมากกว่าคุณในตอนนี้หรือไม่ พอได้ยินแบบนี้หลายคนอาจเริ่มรู้สึกโหวงๆในใจใช่ไหมครับ เพราะทฤษฎีโลกหลายใบมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟิสิกส์หรือสมการบนกระดานดำอีกต่อไป แต่มันกำลังก้าวล่วงเข้ามาตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นหัวใจของความเป็นมนุษย์นั่นคือ ทางเลือกและความเสียใจ ลองหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่คุณเคยลังเลที่สุดในชีวิตดูสิครับ วันที่คุณตัดสินใจเลือกเรียนคณะนี้ วันที่คุณไม่กล้าบอกรักใครบางคน หรือวันที่คุณตัดสินใจเสี่ยงลงทุนก้อนโต ในมุมของควอนตัมทางเลือกที่คุณทิ้งไปไม่ใช่แค่ความทรงจำสีจางๆ หรือคำว่ารู้งี้ที่ไร้ความหมาย แต่มันคือความจริงที่กำลังดำเนินอยู่อย่างเข้มข้นในจักรวาลคู่ขนาน นั่นหมายความว่าณวินาทีนี้อาจมีตัวคุณอีกคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดกว่าคุณ และกำลังประสบความสำเร็จอย่างที่คุณใฝ่ฝัน อาจมีตัวคุณอีกคนที่รอดพ้นจากอุบัติเหตุที่คุณเคยเจอ และในทางกลับกันอาจมีตัวคุณในอีกจักรวาลที่ตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว จนชีวิตพังทลาย หรืออาจจะไม่มีลมหายใจอยู่แล้วด้วยซ้ำ คำถามที่น่าขนลุกก็คือ ถ้าทุกทางเลือกเกิดขึ้นจริงเสมอ แล้วเจตจำนงเสรีของเรายังมีความหมายอยู่ไหม ถ้าไม่ว่าเราจะพยายามทำดีแค่ไหนหรือพยายามหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายเพียงใด จักรวาลก็จะสร้างอีกเวอร์ชันที่ทำตรงข้ามอยู่ดี แล้วความพยายามของเราในตอนนี้จะมีน้ำหนักไปเพื่ออะไร นี่คือความหนักอึ้งทางปรัชญาที่มาพร้อมกับทฤษฎีนี้ครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราช่างเล็กจ้อยเหลือเกิน เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความเป็นไปได้นับล้านล้าน แต่ในอีกมุมหนึ่งผมอยากชวนให้มองแบบนี้ครับ การที่มีตัวคุณอีกนับล้านเวอร์ชันไม่ได้ลดทอนคุณค่าของคุณในตอนนี้ลงเลย แต่มันกลับตอกย้ำว่าเส้นทางที่คุณเดินผ่านมาจนถึงจุดนี้ แผลเป็นทุกรอย รอยยิ้มทุกครั้ง และความทรงจำที่คุณมี มันคือสิ่งที่พิเศษเฉพาะตัวอย่างที่สุด ท่ามกลางความเป็นไปได้ที่เป็นอนันต์ มีเพียงคุณคนนี้เท่านั้นที่รับรู้ความรู้สึกนี้ได้ เสียงสะท้อนจากมิติอื่นอาจไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราอิจฉาหรือเสียดายอดีต แต่มันอาจมีไว้เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า แม้เราจะควบคุมจักรวาลทั้งหมดไม่ได้ แต่เรายังคงเป็นเจ้าของความจริงตรงหน้านี้เพียงผู้เดียว มาถึงตรงนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นแค่จินตนาการของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่แค่จินตนาการครับ แต่มันคือสมมติฐานที่กำลังถูกตามล่าหาความจริง ในขณะที่เราคุยกันอยู่นี้ นักดาราศาสตร์ทั่วโลกกำลังส่องกล้องมองลึกเข้าไปในรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ ซึ่งเป็นแสงจางๆที่หลงเหลือจากบิ๊กแบง พวกเขากำลังมองหารอยแผลเป็นครับ รอยเย็นผิดปกติที่อาจเกิดจากการที่จักรวาลของเราชนเข้ากับจักรวาลเพื่อนบ้าน ถ้าวันหนึ่งเราเจอหลักฐานนั้นจริงๆ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติที่มีต่อคำว่าความจริงไปตลอดกาล แต่ในระหว่างที่เรากำลังรอคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีโลกหลายใบให้อะไรกับเราในวันนี้ สำหรับผมมันสอนให้เราเลิกหมกมุ่นกับคำว่ารู้งี้ครับ ในเมื่อทุกทางเลือกที่คุณไม่ได้เลือก มันได้เกิดขึ้นไปแล้วจริงๆในจักรวาลอื่น ภาระหน้าที่ของการแบกรับความเสียดายจึงหมดไป หน้าที่ของคุณในจักรวาลนี้มีเพียงอย่างเดียวครับ คือการโฟกัสกับเส้นทางตรงหน้า ลองมองดูมือของคุณสิครับ ในบรรดาความเป็นไปได้นับล้านล้านรูปแบบ จักรวาลนี้เส้นทางนี้ วินาทีนี้คือของขวัญชิ้นเดียวที่คุณเวอร์ชันนี้ได้รับ ไม่ว่าจักรวาลจะแตกแขนงไปมากมายแค่ไหน แต่ความจริงของคุณคือที่นี่เดี๋ยวนี้ และคนที่อยู่ข้างๆคุณตอนนี้เท่านั้น ก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถามสุดท้ายอยากชวนคุยครับ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง คุณสามารถส่งข้อความสั้นๆไปหาตัวคุณในอีกจักรวาลได้หนึ่งประโยค คุณจะส่งข้อความไปบอกเขาว่าอะไร จะบอกเลขหวย บอกให้เลิกกับแฟน หรือบอกว่าฉันมีความสุขดี ลองคอมเมนต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านไอเดียของทุกคนจริงๆ ถ้าชอบเรื่องราวที่ระเบิดสมองแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดจักรวาลความรู้ใหม่ๆในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับจักรวาลที่คุณเลือกครับ สวัสดีครับ